สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Lumix Friend ทุกท่าน วันนี้แอดมินจะมาแนะนำฟังก์ชันดีๆให้กับเพื่อนๆ ได้ลองเอาไปทำตามกัน ฟังก์ชันที่แอดมินจะแนะนำก็คือฟังก์ชัน Monochrome Live View ในกล้อง Lumix เอช ไฟว์ เริ่มกันเลย ก่อนอื่นให้เพื่อนๆกดเข้าเมนูของตัวกล้อง จากนั้นเลื่อนมาที่ตัวฟันเฟืองตัวนี้ แล้วเลื่อนมาที่ Monitor and Display ตัวที่สอง ซึ่งจริงๆแล้วมี สอง ตัวเห็นไหม แอดมินจะแนะนำให้มาตัวที่สองนะ จากนั้นกดขวาหรือทัชสกรีนก็ได้ มาหัวข้อ Monochrome Live View ตอนนี้มัน Off อยู่ แอดมินจะเปิดเป็น On ฟังก์ชัน Monochrome Live View เวลาเราเปิดใช้งานหน้าจอของตัวกล้องจะเป็นขาวดำ แต่ถ่ายออกมาเนี่ยจะเป็นภาพสี ฟังก์ชันนี้จะเหมาะมากๆ เวลาเรานำไปใช้ร่วมกับระบบโฟกัสที่เป็น manual และใช้งานร่วมกับ Focus Peaking ตอนนี้แอดมินจะไปเปิดฟังก์ชัน Focus Peaking กันก่อน ให้เพื่อนๆเลื่อนมาที่สัญลักษณ์วิดีโอ มาหาหัวข้อ Focus Peaking ตอนนี้มัน off นะ แอดมินจะไป on เผอิญว่าแอดมินเนี่ยจะตั้งค่าตัว Focus Peaking ให้เป็นสีเขียวด้วย และเปิด Peaking Sensitivity เนี่ยให้บวกสักนิดหนึ่ง เพื่อให้มันแบบเด่นชัดขึ้น แล้วก็ on ในตัวอย่างเนี่ยแอดมินจะเอาไปถ่ายพวกใบไม้ซึ่งจะเป็นสีเขียว และจะใช้ Manual Focus เพื่อนๆลองสังเกตตามในคลิปวิดีโอนะครับ แอดมินกำลังบันทึกวิดีโอกับใบไม้ที่เป็นสีเขียวอยู่ แต่หน้าจอแสดงผลเป็นภาพขาวดำ แต่ถ้าแอดมินบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย กล้องก็จะแสดงผลเป็นสีปกติตามที่เราตั้ง แต่สังเกตนะ ขณะที่แอดมินกำลังถ่ายเนี่ย ตัว Focus Peaking ที่เป็นสีเขียวจะขึ้นบริเวณวัตถุที่แอดมินโฟกัสได้ชัดเจนมากขึ้น เป็นอย่างไรบ้างครับ หวังว่าฟังก์ชันนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Lumix Friend ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ